Army Farm สืบสานรักษาต่อยอด Army Farm กองทัพบก สืบสานรักษา ต่อยอด งานด้านการเกษตรตามแนวพระราชดำริ และยุทธศาสตร์ความมั่นคงด้านอาหารของชาติ กองทัพบกได้ให้ความสำคัญต่อการบรรลุเป้าหมายตามยุทธศาสตร์ความมั่นคงด้านอาหาร โดยท่านผู้บัญชาการทหารบก ได้กรุณาให้หน่วยทหารดำเนินการพัฒนาความรู้ เพิ่มพูนทักษะ และบริหารจัดการสวนเกษตรของค่ายทหาร ให้มีความพร้อมในการเป็นศูนย์การเรียนรู้ และเป็นที่พึ่งของประชาชน บูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านการเกษตรของประเทศอย่างต่อเนื่อง ให้ค่ายทหารเป็นห้องรับแขกของประชาชน Army Farm มีความมุ่งหมายหลัก 3 ประการ 1. สืบสานรากฐานวัฒนธรรมการเกษตรของประเทศ 2. รักษาความมั่นคงด้านอาหาร อนุรักษ์ทรัพยากร ทั้งทรัพยากรบุคคล ครูเกษตร ปราชญ์ชาวบ้าน และภูมิปัญญาไทยในงานด้านการเกษตร 3. ต่อยอดความรู้ ความสุข และความภูมิใจ แก่บุคลากรด้านการเกษตร นำเทคโนโลยีมาใช้บูรณาการกับภาครัฐ เอกชน และประชาชน Army Farm มีกิจกรรมต่างๆ ที่นำไปสู่เป้าหมายที่กำหนดไว้ได้แก่ 1. Army Farm รู้ การผลิตสื่อสารคดี Army Farm ศูนย์การเรียนรู้ทางการเกษตรในพื้นที่ทหารทั่วประเทศ เปิดค่ายเกษตรของกองทัพบก เป็นศูนย์การเรียนรู้แก่ประชาชน อาทิเช่น ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาโมเดล สวนเกษตรผสมผสาน 2. Army Farm รัก การอนุรักษ์พันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ อาทิเช่น โครงการทหารพันธุ์ดี สร้างเครือข่ายครูเกษตร ปราชญ์ชาวบ้าน และประชาชนที่มีความเชี่ยวชาญด้านการเกษตร และผู้ที่สนใจ 3. Army Farm Fun เปิดค่ายทหาร ต้อนรับเยาวชนเข้าค่ายฝึกอบรมผ่านกิจกรรมทางการเกษตรในช่วงปิดเทอม พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวในค่ายทหารทั่วประเทศ เป็นพื้นที่พักผ่อน และดื่มด่ำกับธรรมชาติในฟาร์ม Army Farm สืบสานรักษาต่อยอด